ผมเป็นคนที่จะมีอะไรทำตลอดเวลา
เข้าใจไม่แต่ว่าแต่แบบว่าอันนี้
ถ้า คือถ้าเกิดว่าสมมติผมโดนเทนัดอะผมก็ ยังมีอย่างอื่นที่ต้องทำอยู่
ดีแล้ว
ใช่มีอะไรทำตลอดเวลานี่หมายถึงว่าปกติก็นั่งเล่นเกมตลอดเวลาหรือแบบหาอนิเมะดู ทำไปเรื่อยๆ จะไม่มีแบบมานั่ง ว่างๆโง่ๆเท่าไหร่ครับ
เออใช่มันเป็นเรื่องของ value ของเวลามันสำคัญนะเนาะ พี่ก็เป็นอย่างนั้นแหละอืมู
เพราะงั้นแบบการนั่งด การนั่งดูพวกเอ่อ live stream เกมอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่แนวเพราะว่าชีวิตผมมันมีอะไรทำมากกว่านี้อะ คือถ้าจะนั่งดู live stream เกมก็คงต้องเป็นแบบตอนที่ทำงานอยู่อะ
อ่า อืมอืมประมาณหูมันว่างใช่ไหมเออหูมันว่างไง
ก็นั่งฟังเสียงคนพูดไปเรื่อยๆใช่แล้วแบบสมมติเราเบื่อจากฟังเพลงเงี้ยก็ไปก็เข้ามาเวนี้แทน
อ่า เพราะว่า
ใช่แต่ปัญหาก็คือปัญหาก็คือช่วงที่ทำงานมันไม่ค่อยมีใครไลฟ์ ก็จะแย่หน่อย
คนไทยอ่ะเหรอพูดถึงคนไทยหรือคนหรือว่าโฮโลไลท์
เออผมผมตามต่างชาติอยู่แล้วครับบางทีก็วีพวกวีอิสระที่ ที่เปิดก็มีครับผมผมก็มีเข้าไปสิงอยู่พักหนึ่งแต่พอมาอเมริกาแล้ว time zone มันต่างกันเกินไปไม่ค่อยได้มาเลยก็ไม่ค่อยได้จอยเท่าไหร่
แต่แกส่วนใหญ่ทำงานตอนกลางวันแล้วคนไลฟ์เขาจะไลฟ์ตอนกลางคืนกันไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ก็มีอะไรตอนถามว่ามันมีตลอดไหมคือถ้าดูใน YouTube ดีๆอะมันก็มี มีตลอดครับผม
อ่าแต่อาจจะไม่ใช่ที่เราชอบใช่ไหม
อาจจะไม่ใช่สังกัด
อืม
ครับผมอาจจะไม่ใช่แบบที่มีสังกัด
อ่า เป็นเรื่องธรรมดาคนทุกคนพยายามใช้เวลาของตัวเองให้มีค่ามากที่สุดอยู่เสมอ
ใช่
แต่เราอาจจะโฟกัสไปตรงที่ทำงานหรือว่าพัฒนาตัวเองตลอดเวลาหรือไม่ก็ต้องฟังเพลงที่เราชอบ ดูอนิเมะที่เราใหม่ๆที่เราสนุก
ประมาณนั้น
ดีแล้วเพราะว่าใครๆก็ไม่ชอบการรอเกอร์อยู่แล้ว <laughs> พอก็เข้าใจเลยพอสู่การรอเกอร์มันเป็นอะไรที่แบบว่า น่าเบื่อโคตรๆมาหัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่า